สวัสดีค่ะน้องๆเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะ โอ้ยแปลกน้อยนั่นศูนย์ก็ไม่มีสามก็ไม่มี <laughs> ลาวสตาร์วี ยากเหลือเกินแนวทางเขายากยากยากมากยากมาก แนวทางของเขายากที่สุดในบรรดาที่ทำมานะ ไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะเป็นไปได้ขนาดนี้ มีสี่กับเก้าก็แยกกันอยู่ไม่อยากลุ้นเลยอย่างเงี้ยโอ้ยตายเลยตาย พรุ่งนี้ฟันศูนย์ไปเลยฟันศูนย์ไปเลยนะคะน้อง ลาวสตาร์วีอ่ะ สุดแย่เลยไม่ใช่สุด <laughs> สุดยอดสุดแย่ นะคะน้องๆอ่ะ พี่ทำเพิ่งเสร็จกว่าจะเสร็จก็นานนะทำแบบไอ้นั่นเลยเมื่อวานพี่ไม่ได้ทำโดยแบบไอ้นั่น พี่ก็เข้านะเมื่อวานนี้ไม่เข้าสักตัวแล้วก็จำเลขผิดด้วย เออ เอาเลขเก่ามาลงซะงั้นโอ้ยตายละบ้าตาย ไม่ได้ดูอะไรเลย มันหาส่วนมากหาไม่ค่อยเจอค่ะน้องๆเอเอตัวเก่า พอพี่เอนั่นน่ะเอา อืมอย่ามาแก้ตัวเลยเนาะ ไม่ค่อยดี อันนี้พูดความจริงค่ะน้องๆค่ะไม่ได้แก้ตัววันนี้อะ ผิดถูกยังไงวันนี้ก็ตามนี้นะคะ เนี่ย แต่ที่จริงชอบศูนย์เก้าทั้งทั้งทั้งปกติทั้ง วี ไอ พี นะ เอ้ยทั้งดาว วี นะ ปกติทั้ง วี นะ พี่ชอบนะ เอาไปเล่นดาวอะไรนะดาว ดาวอะไรดาวสตาร์เนาะของเราได้นะ ดาว วี นะเอาไปเล่นดาวสตาร์ได้เลยนะคะน้องๆนะ เอาไปเล่นดาวสตาร์ได้เลย เอเอลาวกาชาดพี่ลุงให้แล้วนะกับ เป็นชุดของเมื่อวานนี้นะคะน้องๆนะ เราตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะน้องๆค่ะจะทิ้งกันเด้อ พี่ก็ลงให้ให้อะนะ พี่ก็ไม่นั่นอะไรหรอกเพราะความรักความชอบเนาะ แต่พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอก เข้าใจพี่นะพูดบ่อยๆย้ำๆเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไอ้นี่อีกเนาะ นะถ้าพี่พูดอะไรผิดก็ขอโทษน้องๆด้วยนะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อืมอาจจะผิดพลาดอะไรไปหน่อยกับคำพูดหรือว่าคำที่เราไอ้นี่เนาะ ไม่อยากจะแก้ตัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เนาะเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่พี่นะ ก็เบลอๆหน่อยนะเพราะว่าตาก็ไม่ค่อยดี ก็อยากลงให้น้องๆได้ลุ้นกันนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะขอให้ทุกคนรวยๆปังๆอันนี้เขียน เอามือชี้หน่อย <laughs> อันนี้เขียนว่าจะเขียนหนึ่งหนึ่งเก้าไปเอ้ยศูนย์เก้าไปเขียนศูนย์แปดแล้วก็เติมให้ใหม่แล้วนะคะเผื่อน้องๆดูไม่ไม่ค่อยชัดจะเล่นศูนย์แปดสองครั้งก็ได้ศูนย์เก้าสองครั้งก็ได้นะคะเผื่อมานะ พี่ก็ชอบนะศูนย์เก้าเนี่ยแต่ให้ไปศูนย์ห้าดูดิ ชอบศูนย์เก้าแต่ให้ศูนย์ห้า นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะรวยๆปังๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ